สวัสดีค่ะ ก็อันนี้จะเป็นซื้อของจากร้านเครื่องเขียนนะคะ ก็ ช่วงนี้พอดีไปทำธุระแล้วก็ได้แวะร้านนี้บ่อยก็เลย ซื้อมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยแล้วก็ มันดูไม่หมดนะคะ พอไปอีกทีก็มีของใหม่ๆเข้ามาก็เลยได้ซื้อ ก็มาดูกันเลยแล้วกันนะคะว่าโบซื้ออะไรจากร้านนี้บ้าง อันนี้เป็นซองใส่บัตร เห็นว่าถูกดีก็เลยซื้อมา แล้วมันมีอยู่2ขนาดนะคะ อันละบาท50ราคาเท่ากันทั้ง2ขนาด ก็ถ้าเกิด เวลาเราไปทำบัตรใบขับขี่หรือบัตรประชาชนเนี่ย มันจะขายซองละ10บาทใช่ไหมคะ อันนี้ก็ มันถูกกันเยอะก็เลยเผื่อได้ใช้ มีอยู่2ขนาดนะคะ นี่ ชิ้นถัดมาเป็น สติ๊กโน้ต อันนี้มัน360องศามันแปลกดีนะคะ ของ น่าจะ ของสติ๊กเอ็นค่ะ ใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะ ของยี่ห้อสติ๊กเอ็น อันนี้ชิ้นละ27บาท มันติด360องศาแล้วมีแบบเดียวโบเลยลองซื้อมาใช้ มันมีอยู่4สีนะคะ แต่ว่าโบลองซื้อมา3สีชิ้นละ27บาท มันแปลกดีค่ะ มันน่าจะเป็นกาว อย่างที่เขาเห็น แต่ว่าโบยังไม่แกะ น่าจะใช่อ่ะ เป็นแบบว่ากาวติดรอบตัว เพราะว่ามันบอกว่า360องศา แล้วก็ ชิ้นถัดมาเป็นกระดาษโน้ตค่ะ อันนี้ได้4อัน 22บาท กระดาษโน้ต ลายดอกไม้นะคะ อันนี้เป็นสมุดไว้คัดตัวอักษรจีนชิ้นละ12บาท ลายสนูปปี้นะคะ มีหลายแบบ แต่ซื้อมาแบบเดียว อันนี้เป็นสมุดโน้ตหมีภูเล่มเล็กนะคะ ข้างในมันก็เป็นหมีภูสีดำสีเทา ราคา29บาท ปกแข็งดีเล่มเล็กๆนะคะ อันนี้ก็เป็นกระดาษโน้ตแบบยาวนะคะ ชิ้นละ10บาท แล้วก็ชิ้นสุดท้ายเป็น ไดอารี่นะคะ พอดีช่วงนี้โบเข้าไปดูใน YouTube จะเห็นเกี่ยวกับไปดูเกี่ยวกับเขาทำพวกไดอารี่โดยใช้ สติกเกอร์ตายางอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เลยอยาก ลองเอามาทำก็เลย เข้าไปดูในร้านเนี้ยของค่อนข้างที่จะน้อยแล้ว <coughs> อันนี้น่าซื้อที่สุดแล้วนะคะ แต่ว่า
คือ
อันบางอันอ่ะมันยังปี12เลยซึ่งแบบ
พลอยก็มีเรื่องอยากจะบอกอยากจะเล่าให้พี่ทัศน์ฟังหลายอย่าง
มันผ่านมาแล้วปี 13ก็มีให้เลือกน้อยอะไรเงี้ย ก็เลยซื้อตัวนี้มาแล้วเดี๋ยวเขียนวันที่เองดีกว่า
พลอยก็ไม่รู้ว่า พลอยควรจะบอกดีไหม แล้วถ้าเกิดว่าพี่นัท
เนี่ยแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์แยกตามตัวอักษรไว้ด้านหลังด้วย อันนี้เป็นเหล็กนะคะ โบอาจจะเอาผ้ามาทำอีกทีมั้ง คิดดูก่อนว่าจะตกแต่งไง แต่อันนี้น่าซื้อที่สุดแล้วในร้านนะคะ อันนี้ราคา 73 บาท แต่ว่านี้มันไม่ได้เป็นปีๆนะคะ เราต้องมาเขียนแต่ละเดือนเอง ก็เลยซื้อมาอันหนึ่งค่ะ ก็หมดแล้วที่ซื้อของจากร้านเครื่องเขียนนี้นะคะ ก็พบกันวิดีโอหน้าขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ
พูดมาขนาดนี้แล้ว